จ้ำ
สบายดี
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
เมื่อนั้นเนาะพี่น้องเฮ็ดแกงไตปลานะก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่ให้แคมให้แคม <laughs> ให้คำแนะนำ
ให้คำตอบให้คำแนะนำ
<laughs> ให้คำแนะนำมาหลายหลายเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็พอกินได้อยู่แต่ว่าบ่เข้มข้น
แซ่บ
นั่นแหละ มีโอกาสหน้าจั่งสิเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เราสิมาโชว์ฝีมือเฮ็ดนึ่งปลาเนาะพี่น้องนึ่งปลาข่อนี่
ปลาค่อใหญ่
นึ่งข้าวปลา
อืม
อืมเต็มมือเต็มตีนนี่นะคันเฮ็ดแล้วแล้วเราต้องได้จับไปเลยเด้อนี่เนี่ยทุกคนปลาสองโตวเฮาสิตำอันแจ่วแมงดากินกับเนาะเด้แมงดา นี่เฮาไปจับเอาอยู่น้ำเนาะแมงดาน้ำอยู่ตลาดแล้วก็ปลาข่อก็อยู่น้ำอยู่ตลาดเดี๋ยวสิอัน
น้ำตลาด บ่อนที่หลายที่สุด
มันเป็นไรที่สุดเนาะแล้วก็นึ่งใส่ผักนำซอแปเนาะพี่น้อง
มีใส่ผัก กินกับผัก
กินกับผักเนาะมื้อมื้อนี้มีกินเมนูแบบเขาเอิ้นหยังก็แปลลดความอ้วน
แม่นลดความอ้วน กินแล้วบ่ตุ้ย
มัน อืมปลาข่อนี่ก็ปลานี่ก็บ่ตุ้ยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราสิไปอั่นล้างปลาไปคั่วปลาเนาะทุกคน แล้วก็สิเอามานึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็สินึ่งกินกับผักเนาะมื้อนี้กินข้าวอยู่นาพี่น้องหนีโควิดมาอยู่นาเด้อพี่น้องบรรยากาศดีเนาะไปเนาะแต่ว่าเหงื่อนี่ไหลจนตาบ่เห็นหุ่งอันนี้จั่งใดพี่น้องเสื้อใหม่
แม่น อากาศดีแต่ว่าร้อน
วึบวึบวึบฉันจะบินบินไป
กินอะไรบ่มีปีก
ให้ไกลไกล
กินอะไรบ่มีปีก
อ๋อดีกว่าตามมาเนี่ยพี่น้องอันนี้นะงัวเนาะพวกงัวนี่แหละพี่น้องที่มันสิบ่ติดโควิดคือคนเนาะเพราะว่าหยังมันกินแต่หญ้าแล้วก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ำมาก็ไปนอนอยู่คอกพู้นแต่ว่าคนนี่ติพี่น้อง คนน่ะหยังก็ไป
คนน่ะไปมาอยู่ ไปมาหาสู่กัน
อันนี้นะพี่น้องเฮาน่ะมื้อนี้น่ะเป็นเป็นครัวเขาเอิ้นหยังเกาะครัวเคลื่อนที่ เพราะว่าหยังมื้อเช้ามื้อเช้ากินข้าวอยู่บ้านมื้อแลงเอ้ยมื้อเที่ยงกินข้าวอยู่นาเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้นอนอยู่นาอีแม่เลาบ่ทันเลามันยังบ่ทันละตัดสินใจนอน เพราะว่าอีพ่อน่ะเป็นพ่อบ้านคือว่าแหละเป็นพ่อบ้านน่ะเวลาลูกบ้านมาหาน่ะมันยากอะพี่น้องออกมานอนอยู่นาน่ะก็ไกลเติบเนาะไปเนาะประมาณ
เขาให้เขา
กิโลหนึ่ง
<coughs> เวลากันเขามาหาแล้วเราบ่อยู่เรือนแล้วเขาให้
<laughs> เขาขี้คร้านออกมานาเด้เบิ่งแหน่ก๊อกมันเก็บ
คักขนาด
มื้อนี้ทีมงานเราก็ยังกักตัวบ่ทันละแล้วเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้มานำกันก็สิบ่เงียบดอกเนาะพี่น้องเพราะว่ารัฐเองก็เว้าเป็นพอสมควรก๊อกเราน่ะน้ำมันน่ะหลายหลายน้ำในบาดาลตัวนี้นะแต่ว่าแนวสูบมันหักน้ำมันหลาย <laughs> ลงจับ
<laughs> บ่ถืก
อันที่คือตัวเก่าอันนี้นะอันนี้น่ะซอแปลว่าคันแม่นเราอั่นดันลงแรงๆแล้วมันดิบลงเลยบ่แปลบ่
แม่นลิบลงเลยเราก็เลยอั่น
ถ้าเราบ่มัดไว้
ดึงขึ้นมา
เราสิบ่ดันแรงปานนั้นดอกเราสิบ่ดัน
ไปไปเบิดแล้ว มันเห็นน้ำแล้วมันไต่เนาะแมงดาก็
จับไปดูบ่แป
เอ้ย มานี่แซ่บตัวนี้น้อยกินแซ่บขนาด มีตีน มีตีนอยู่หกอัน แต่ในปากนี่มีพิษหลายนี่ กัดนี่เจ็บขนาดเด้อนี่
มันบ่กัดมันตอด
มันตอดบ่
บ่ผิด
มันตอดเนาะ
อืมตอด
อันนี้ตัวผู้บ่หรือตัวแม่
ตัวแม่เบิดสองเด้
ตัวแม่ ตัวแม่มันบ่
ตัวแม่น่ะบ่หอม
ตัวแม่น่ะสิบ่หอมเท่าตัวผู้ แต่ว่าตัวผู้นี่หอมหลาย
แต่เราก็เดาบ่ถูกแต่ว่าอีแม่ตำมื้อเช้าน่ะก็ยังหอมคือเก่านะแปเนาะ
หอมคือเก่าบ่
อืมหอมอยู่มันไปถอกน้ำออก
มันไปเบิดแล้ว ถอกถอกเบิดอยู่ได้น้ำก็ถอกจนเบิด เจอมันก็สิตอดมือตากล้องแล้วนี่
บรรยายดู
ตอนนี้เราก็คั่วปลาเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้คั่ว เราเป็นตากล้อง เอื้อยเป็นผู้คั่วปลา
เอาเกล็ดมันออกเกล็ดมันกินบ่ได้
เซาะเกล็ดมันออก แบบว่ามันกินบ่ได้เนาะเกล็ดปลา
อืม
เราเซาะเกล็ดมันออกก่อน
ปลาข่อมันสิมีเกล็ดบ่คือปลาดุกเดะแต่ว่าเราสิเฮ็ดนึ่งกินเนาะไปเนาะ
นึ่ง
สาวแปมักกินนึ่งปลาข่อเนาะ
นึ่งปลาข่อกับเห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองแต่ว่าเห็ดเฟืองช่วงนี้มันทันละออกเดะนะฝนบ่ตกบ่แรงเดี๋ยวเราสิอั่นหั่นเป็นเป็นบั้งเป็นบั้งเนาะพี่น้องให้ปลามันสุกง่ายเคียงก็เคียงจำเป็นเนาะทุกคนบ่แม่นเคียงอั่นอิหยังก็ไปแม่นเคียงไม้อยู่บ้าน <laughs> บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเราอั่นเฮ็ดแล้วเราก็ไปล้างสะอาดแล้วเราก็ไปนึ่งเนาะก็แซ่บคือเก่าหั้นแหละเพราะว่าเราล้างสะอาดก่อนเราจั่งไปอั่นปรุงแต่งปลาข่อนี่รัดซื้อมาเนาะพี่น้องในราคา มันตัวใหญ่กว่านี้ตัวอยู่บ้านนะร้อยหนึ่งนี่แหละประมาณร้อยบาท ไปตลาดก็ยากยากช่วงนี้นะพี่น้องบ่กล้าไปก็ซอแปนะไปก็พากันอัดหน้าอัดตา
คนหลายพร้อม
อืมเพราะว่าก็บ่แม่นว่าเนาะพี่น้องเราไปตลาดนะคนมันหลายบางคนเขาก็ป้องกันบางคนเขาก็บ่ป้องกันเนาะไปเนาะแล้วแต่
แม่
เพราะว่า
บางคนเขาก็ใส่ บางคนเขาก็บ่ใส่
อืม
บางคนเขามักง่ายเขาก็บ่ใส่
ก็บ่ได้ว่าไผดอกแต่ว่าเราแบบ
กบฮ้องฝนสิตก
เสียงกบฮ้องทุกคนฝนสิตกหรือว่าแบบยามนี้นะมันเป็นยามที่แบบว่ากบนะมันสิออกไข่แล้วยามมันร้อนอ้อนอ้าวๆแล้วนี่นะมันรู้สึกว่าคือฝนสิตกแล้วมันก็สิร้องแล้วก็มันก็สิไข่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปอั่นเอาเกลือเอาหัวสิไคร้ใส่แล้วเราก็สิเอาไปนึ่งเนาะทุกคนล้างก่อน
ล้างอีกน้ำ ล้างหลายน้ำ บ่ให้มันคาว
เดี๋ยวสิมาปรุงปลาข่อเนาะพี่น้องปรุงให้มันมีรสชาตินัวนี่เราสิใส่แป้งนัวแล้วก็เกลือลงไปเนาะเข้ากัน มันจั่งมีความนัวแล้วก็แซ่บเนาะปลาเรามันจั่งบ่จาง ใส่ผักบัว ผักบัวกับหัวสิไคร้เนาะพี่น้องมันจั่งหอม แต่ว่าส้มนะเราลืม เดี๋ยวสิเอาใบตองกล้วยห่อซึ่งเนาะพี่น้องมันจั่งหอม แล้วก็น้ำปลามันจั่งบ่ไหลออก ใบตองกล้วยอ่อน น่าสิบ่พอดีอยู่จักแต่พอดี
พอดี
พอดี
พอดีกายเลย
เออพอดีเลยเนี่ยทุกคนลองใส่แบบนี้พอดีเลย เราก็จะเอาใส่ปลาลงไปเนาะ ใส่ปลาลงไปข้างหนึ่ง ง่ายๆพี่น้องนึ่งปลาข่อนะ เพราะแต่ว่าถ้านึ่งให้มันสุกอย่านึ่งดิบคันดิบมันกินบ่ได้ ดี แล้วก็จะเอาผักลงไปเนาะอ้าย
ของติบของของ
เดี๋ยวข้างหม้อให้น้ำมันเดือดเนาะพี่น้อง บ่เดือดก็ใส่กันเลยบ่ ถ้าให้น้ำเดือดก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็จั่งสิเอาปลามาข้างใส่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปล้างผักให้มันสะอาดแล้วก็เอาใส่ปลาทีหลังเพราะว่าปลาข่อน่ะมันสุกยากกว่าผักถ้าเอาใส่พร้อมกันผักมันสิเปื่อยถิ้มซื่อๆมันสิบ่เป็นตากินเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าน้ำเดือดก่อนเนาะเดี๋ยวไปล้างผักก่อน ตามมา แบบนี้อะพี่น้องอยู่ทุ่งนาน่ะแบบเรามาเฮ็ดคลิปอยู่ทุ่งนาน่ะแบบมันแนมไปทางใดมันก็สิมีแต่ป่าไม้แล้วก็ธรรมชาติเนาะทุกคนแบบหลายคนอยากมาสัมผัสแล้วก็อยากมากินฝีมือสาวรัฐเนาะพี่น้องคือว่าอาหารนี่ก็แซ่บเนาะพี่น้องแต่บ่ได้แซ่บแต่อาหารนะพี่น้องแบบบรรยากาศนี่ก็เขาเอิ้นหยังวะ
อากาศดี
เบิ่งแล้วมันสบายหูสบายตานะพี่น้อง
สบายหูสบายตา
เข้าใจอยู่แบบคืออยู่ในเมืองนี่แบบเรากินข้าวมันก็สิแบบแนมไปทางใดก็สิมีแต่ตึกสูงๆเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาเราแนมไปเห็นมีแต่งัวควายแล้วก็แมงกะเบื้อแล้วก็ลมแล้วก็ป่าไม้เนาะทุกคนนี่แหละบรรยากาศที่ทุกคนใฝ่หาแล้วก็มาบ่ได้เนาะทุกคนช่วงนี้โควิดระบาดบ่ว่าแต่ไทยเนาะอยู่ลาวนี่ก็เริ่มแล้วพี่น้องแล้วก็อีกบ่รู้ว่าอีกจักปีจักชาติเนาะพี่น้องจั่งสิเซาเป็นเนาะคันคันโควิดบ่เซาระบาดนี่เชื่อบ่ว่าสาวแปรกับสาวรัฐคือสิโสดตลอดชีวิต <laughs>
<laughs>
คิดถึงใจจะขาดคันแม่นมีผู้บ่าวก็เนาะพี่น้องแบบมีผู้บ่าวแบบคนละบ้านคนละประเทศแบบนี้แล้วมาหากันบ่ได้พอแรงเนาะพี่น้องเนาะ ก็นะพี่น้องเนาะความรักมันก็อยู่ที่ความซื่อสัตย์นะพี่น้องเออเกี่ยวของแท้
บ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล
ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อกันมันก็มั่นคง
แม่น
แต่เราก็อยากมีแบบอยู่ไกลแต่ก็ห่วงใยตลอดนะพี่น้องถึงสิแบบตัวอยู่ไกลแต่เราก็ห่วงใยตลอด มีบ่แปะ
เว้าเป็นไรละงัวมันย่างมาเบิ่ง <laughs>
เอองัวน่ะมันอยากกินน้ำแปะ
เออ มันเอาเข้า
งัวน่ะพอแบบสวยๆมาแล้วมันสิอั่นไปหนองหั้นเดะหนองสระมันสิหาเลาะกินน้ำที่จริงแล้วน้ำในนี้ก็มีแต่ว่าเราบ่ไหวดอกเราสิสูบให้งัวกิน
มันย่างลงไปกินอยู่ห้วยอยู่อั่นหนอง
มีน้ำบ่
ยามนี้เอาฝนตกให้เด้
น้องอยู่ไสล่ะ
เด้ละหนองอยู่แถวอั่นหนองเก่าอะเด้
นั่นนี่แหละเราจั่งอยากขุดสระเลิกๆนะพี่น้องแบบไว้ให้งัวกินนะทุกคน ถึงบ่แม่นงัวเราก็งัวคนอื่นก็ตามเนาะพี่น้องแต่ว่ามันมีน้ำกินก็คือจั่งว่าเราก็ได้บุญเนาะไปเนาะ
แม่น
แต่ว่าอันนี้แบบ มันบ่มีน้ำมันแบบกินหญ้าแล้วแล้วหญ้าหลายหลายแถวนี้มันก็ต้องใช้เวลาย่างไปหาไปแดดมาเลย
น้ำเอาไปเออน้ำมันตกแล้ว
อืม <laughs> กระถิ่มลงแฮงเสียงดังปุ๊บ <laughs> พ่นในออกมา <laughs> พ่นในออกมาพุดลงเลย
เป็น เออ
หม้อเราพ่นเราก็มาข้างปลาก่อนนะพี่น้อง ซึ่งก็บ่ได้ธรรมดามันบ่อยากเข้ากันกับหม้อซื้อก็ซื้อแบบมันอยู่นำกันอยู่บัดเอามานึ่งแล้วมันบ่เข้ากันพี่น้องเนี่ยพี่น้องเวลาเราเอาอันใบตองอันกล้วยเนี่ยรองน่ะมันงามเดะเราใช้หยังได้หลายอย่างถ้าเราเอาลงโลดน่ะปลาน่ะความนัวมันน่ะสิไหลออกจากหม้อจนเบิดแต่ว่ามันอยู่ในใบตองกล้วยมันสินัวกว่าแล้วก็หอมพร้อมคือมีแต่มดเลยมาอยู่ไร่อยู่นาก็แบบนี้พี่น้องเอ้ยถ้วยบ่วงก็มีแต่มดแต่ว่าข้อดีคือบ่มีแมงวันเนาะทุกคนแมงวันยังบ่ทันละตามออกมาสิแบบถ้าเรามาอยู่นาเฮิงๆแมงวันจั่งสิออกมาแมงวันน่ะไปทางใดก็ไปนำมันบ่ได้อั่นคือว่าแหละมันเป็นสัตว์ที่แบบไปทั่วทีปนั่นแหละเดี๋ยวถ้าเอานั่นจะเอาพาเอาอันผักมาใส่เนาะปลาสุกก่อนเราอยู่นาเราน่ะมันบ่มีส้มพี่น้องส้มใบมะขามหรือว่ามะขามหยังก็ตามแบบนี้ก็เลยเอาใบส้มเสี้ยวอันนี้ไปใส่ปลาข่อใส่นึ่งปลาข่อมันจั่งบ่คาวเนาะแต่ว่าเห็นพี่น้องถามว่าละสูงเท่าใดแปสูงเท่าใดลัดนะร้อยห้าสิบแต่ว่าเซาแปร้อยห้าสิบห้าเนาะพี่น้องสรุปแล้วบ่มีผู้ใดเต็มจักคนเนาะพี่น้องมีแต่ห้าสิบ <laughs>
นี่นี่ทางเทิงนี่
ใช่บ่ได้เห็นใด
มันอ่อนๆเทิง
เนี่ยพี่น้องใบส้มเสี้ยวเนาะมันงามเนาะพี่น้องนี่มันสิเป็นคือแมงกะเบื้อเนาะเดะมันสิบินได้แบบแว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 บ
แต่อย่างน้อยนะมักเอาไปเล่น
เออเล่นคือแมงกะเบื้ออันเดะเนี่ยมันสิเป็นปีกแนวนี้หมากมันก็กินได้เนาะทุกคนหมากมันน่ะกินได้ส้มส้มแล้วหมากมันใหญ่ใหญ่มาแบบพอแก่ส่ำหนึ่งเราสิกินในในมันสิมีความฝาดแต่บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาคือเอิ้นใบส้มเสี้ยวสงสัยเราแกะแล้วแบบเขาแกะหมากมันแล้วดึงมาแล้วมันสิเป็นเสี้ยวนะมันบ่ตรงนะมันก็เลยว่าเขาเอิ้นใบส้มเสี้ยวเดี๋ยวเราสิไปใส่นึ่งปลาข่อนะทุกคนเนี่ยพี่น้องบริเวณนี้อันนี้สิเป็นรั้วเนาะกกมะเขือมะพริกอิหยังน่ะตายเบิดมันแห้งมันแล้งแล้วทางตารางเถียงที่ว่าเห็นเต็มอยู่ในกระสอบน่ะบ่แม่นหยังดอกพี่น้องขี้ขี้หยังไงขี้ว่าขี้ว่าขี้หมู
ขี้หมูกับขี้งัว
ขี้หมูแม่นขี้งัวไปอีพ่อเลาเอามาไว้ใส่นาเลาว่าปีนี้เลาสิใส่ขี้หมูให้ข้าวมันงามเนาะทุกคนบ่ว่าปีนี้นะ
ปีแล้วเราใส่แล้วมันได้ข้าวหลาย
เอาอีปีแล้วนี่พ่อใส่บ่
เอาอันขี้งัวใส่ให้เด้ได้ก็บักหลายหนึ่ง
เอออันนี้น่ะทั้งขี้หมูทั้งขี้งัวเดะ
แล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้สิเอาแต่ขี้งูขี้หมูกับขี้งัวใส่
แต่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าคันเราใส่ฝุ่นน่ะคันเป็นฝุ่นที่แบบว่าขี้งัวสดๆนี่นะข้าวมันสิเขียวซื่อแต่ว่าหมากหมากมันบ่เต็มรวงแต่ถ้าแบบว่า
อ๋อมัน ใบมันสิเขียวซื่อๆ
เราอั่น เออมันเป็นฝุ่นจักฝุ่นหยังวะจักมีสารหยังอันนี้เราก็บ่รู้คือกันเนาะเราบ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเนาะพี่น้องแต่ว่าที่เราเชี่ยวชาญนี่เรื่องกับข้าวเนาะพี่น้องเราสิรู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะค่ะเดี๋ยวมาเฮ็ดเมนูอาหารต่อ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าปลาสุกแล้วเนาะทุกคนให้สาวแปรเปิดเบิ่งเอ้อเพิ่นใส่ถุงมือเด้อ้าสุกอีหลี
แต้มแต้มแต้ม หอม
เอ้ามันคือหงายปากขึ้นอันนี้
เอากระป๋อง
เราไปเราไปปีนท้องมันลงมันยังหงายท้องขึ้นเอาผักมาใส่กัน
หอมเนาะ
อืม
อยากดูสีเขียว
อืม เอาลงรถเอา ถอดถุงมือก่อนนะ หรือว่ามันร้อนบ่หรือคือว่าเราเอามือจับนั่นแหละ เอาผักอันนั้นลงก่อนเออ
ผมเชื่ออันนี้
ใส่ปลาข่อสมเสียวนะใส่ทั้งตัวปลานะเออ ให้มันยายยายเออ
อันนี้
มันเหี่ยวเนาะใบตองนะ เอาน้ำใส่หน่อยเดียวไปเดียวแถใส่สองใบ เห็นแต่ตีนรถจักรข้างหลัง <laughs> อืมดอกแคใส่ลงไป
เอาดอกแคใส่ยังมีคนแค
จึงมีคนแค
ยังแล้วอยู่
จึงมีคนหัก ถ้ามีคนหักเอาดอกหักแล้วมากินเนาะเบื่อ
ดอกหักมากิน <laughs> สิเป็นอะไรดอกเบื่อเคยกินจักเทื่อ
ทำดอกหักกินบ่ได้ได้นะพี่น้องเฮ็ดได้แต่ผักก่อน ผักเอาลงเบิดกำโลดเออ
ปัก
อย่าเอาใส่เลยผักบัวนะเอาไว้เอาใส่แจ่ว นั่นแหละ ปาดหล่นหม้อบัดนี้ <laughs> ใส่ได้บ่ได้ เอาผ้าหมออัดไว้ก็เต็มแล้วเนาะพอละ
พอดีค่ะหมอใส่
อืมพอดี อืมผ้าหมออัด ผักมันบ่เฮิงดอกทุกคนจักก็เป็นหยังนำไปเนาะเวลาเปิดออกพอเย็นเย็นเวลาอัดผ้าหมอไว้ร้อนเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้ออายขึ้นบัดนี้ มือเราก็ร้อนอยู่ร้อนอยู่
บ่ได้หอม เป็นน้ำหอม
ผ้าหมอเพิ่นบ่มีแนวดึง
มันออก
มันออกบ่
แล้ว
จักมันหลุดตอนใดเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันสุกเนาะ เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันมันมันสุกแล้วบ่ อืมอึบ นี่ อันนี้คือ อันนี้คือแบบหมักพริกกับแมงดาเนาะพี่น้องลัดหอยใส่กันแล้วก็เอามาปิ้ง หอมกว่าแบบ เราซอยใส่สดๆมันสิแบบกลิ่นคาวแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ว่าเรามาค้างไฟแบบนี้สิมีกลิ่นแบบหอมหอม แล้วเราก็ไปตำเฮ็ดแจ่วนะแซ่บ อยู่นาเนี่ยบรรยากาศดีเนาะพี่น้อง ส้มอีแม่เราอยากออกมาเมื่อเช้านี้อีแม่กับอีพ่อเราแก่พุ่นออกมานาเนาะพี่น้องเราเอามาใส่ให้นานี่ก็เรากับเฒ่าแปเราก็ออกมาออกมาพัดเราแก่แล้วแล้วนี่สิล่ะพี่น้องลูกก็ขี้คร้านเนาะออกนำหลังพ่อแม่ <laughs> หยอกๆนะทุกคนที่บ่ได้หยอกแหละความจริงเนาะอีพ่ออีแม่น่ะเราอยากออกนาอยากออกนาเดะแก่พุ่นออกมาแต่เช้าๆพู้น ก็เข้าใจเนาะพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นเคยเฮ็ดเด้พี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยผู้เฒ่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งอยากออกนาคืออย่างรัฐนี่ก็บ่ได้เฒ่าดอกพี่น้องแต่รัฐก็มักออกไร่ออกนามื้อนั้นนะเฮ็ดคลิปอันแกงไตปลาแล้วก็เล่าพื้นให้ฟังเนาะเล่าพื้นเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยพี่น้องบอกว่าสาวรัฐเฒ่าแล้วก็แฮ่งเขาเว้าแฮ่งกะเผาพื้นเพราะว่าบัดนี้สิบ่เล่าแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นพี่น้องบอกว่าผู้เฒ่าอะไรมันแต่อยากเล่าพื้นเพิ่นว่าเราบ่ได้เฒ่าแล้วพี่น้องแต่เราอยากเล่าสู่ฟังซื่อๆ <laughs> เพราะว่าผู้เฒ่าแล้วมักเล่าพื้นแล้วบ่อยากเล่าแล้วบัดนี้ <laughs> เราบ่แม่นผู้เฒ่า เด้ทุกคนแมงดาที่เราจี้สุกแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาตำแจ่วแถวฝั่งไทยนะรัฐเห็นแมงดานะเขาเจ้าทอดเป็นโตนะเวลามันมีไข่มันแซ่บเด็ดแจ่วใส่บักไก่แมงดาอ๋อนี่นี่นี่ไข่มันที่ท้องอืมอืมเผ็ดคือเผ็ดแต่แต่เผ็ดเผ็ดเด้อทุกคนอืมเผ็ดเด้เด่นไข่ไข่มันสิเป็นสีเขียวๆคือกับไข่แมงแคนแมงแคนกับแมงดาน่ะตระกูลเดียวกันอืมจับเดี๋ยวจะเอาอันนี้ผักบัวนี่ลงไปมันก็สิหอมเนาะคันบ่เชื่อถามสาวแปรได้สาวแปรเป็นคนซื้อบ่ตั๋วเนาะพี่น้องหอมบ่แปรผักบัวตำใส่
หอมอยู่
หากบ่มักบ่
มักอยู่กินได้อยู่แต่ว่า
มันเป็นยาว
เออ มันบ่ซอยก่อนเป็นยาว
เราก็ตำให้มันแหลกนะทุกคนเพื่อความสบายใจของสาวแปรแล้วก็ของรัฐเองนะทุกคนอีแม่อยู่เอ้ยอีพ่ออยู่บ้านเนาะออกเพิ่นชวนเพิ่นมากินข้าวเพิ่นบ่ได้ออกมาเพิ่นว่ามันไกลเดี๋ยวกินแล้วสิเอามื้อให้เพิ่นเนาะนี่แล้วทุกคนถ้าใส่น้ำปลากับแป้งนัวแล้วก็ตักได้เลยเนาะเราสิบ่ใส่น้ำเนาะ
หอม
พอแซ่บกว่าหมู่ก็แม่นแจ่วแมงดาเนาะอร่อยแซ่บกว่าหมู่เป็นแจ่วแมงดาเป็นหยังคือบ่ตำแต่แมงดากินพี่น้องบ่ได้เนาะมันสิแสบท้องก็เลยกินกับผักแล้วก็ปลาข่อเนาะปลาข่อมันอ้าปากเนาะพี่น้องเพราะมันสุกแล้วมันสิปากอ้าออก
มาเด้อทุกคนกินนำกัน
ข้าวบ่หลายปานใดได้กับสาวแปร
กินสองคนก็เลยบ่กินบ่หลาย
กินบ่หลายปานใดเนาะ
มาเด้อทุกคนมากินนำกัน
ยกมือไหว้
หอม
มาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยง เที่ยงพอดีมื้อนี้นะบ่ได้กินข้าว
ข้าวเที่ยง เที่ยงตรง
อื้อบ่ได้กินข้าวบ่ายข้าวแลงอืมเผ็ดแจ่วแมงดาเผ็ด
แมงดาก็เผ็ดอยู่แล้วใส่เจียวเผ็ดตึบ
มากินเลยทุกคน
กินเข้าปาก
เอิ้นซื่อๆนะเบิ่งแล้วบ่ได้กินนำ อันที่อยากกินนะไปเห็นใน Facebook พี่น้องเห็นพี่น้องส่งมาให้แล้วอยากอยากก็เลยมานึ่งกินเอง แต่ว่าเห็นพี่น้องส่งมาน่ะเป็นแจ่วมักเล่นแต่ว่าเราน่ะแจ่วแมงดา อื้อหือ หน่อไม้ต้มนะช่วงหน่อไม้มันกำลังเป็นหน่อไม้ขาวไปเนาะ หน่อไม้
มันขาวแล้วหมายถึง
อืม
แต่ว่าอีกช่วงประมาณเดือนเก้าเดือนสิบเดือนแปดเดือนเก้ามันจะเป็นเหี่ยว
ยาวแบบเป็นยาวๆ
เงา
ส่ำแขน ช่วงยามนี้กำลังออกหน่อ หน่อขาว รู้บ่ภาษาไทยเอิ้นหยัง หน่อไม้ขาว ภาษาไทยเอิ้นหยัง <laughs> หน่อนางดิน
อืม
เพราะมันอยู่ในดินเด้ เรากินแล้วเราก็มาให้พ่อให้แม่กินอยู่บ้านพี่น้อง เรามาเฮ็ดอยู่นา เปลี่ยนบรรยากาศ อยู่บ้านเนาะ มันอยู่หลายคนเนาะทุกคน บางทีเขาเจ้าก็เลื่อยไม้เสียงดัง ที่เขาเจ้าก็เปิดเพลง ติดลิขสิทธิ์ แต่ว่าอยู่นา ให้ออกมาถ่ายผู้เดียวก็บ่กล้ามาพี่น้อง ย้านเขาอุ้มไปขาย
มันบ่มีคน
อุ้ม อุ้มไปขายแล้วชั่งกิโลขาย <laughs> น้ำหนักหลายคือรัดคือสิได้หลายพันอยู่ <laughs> เว้าหยอกซื่อเด้อพี่น้องบ่แม่นหมูแม่นไก่ โอ้พี่น้องกินข้าวแล้วสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่เถียงนาเนาะ <laughs> เบิ่งแหน่นะบ่ได้มีคนอยู่เด้อพี่น้อง อ่าเถียงตัวนั้นมันคือหักลงบ่ หรือว่าเราตาลายบ่เด้นี่มันหักลง ป๊าดติ เด้บ่อนนี่นะมันหักลงพี่น้องนี่ แป้นมันบ่ดีบ่จักนี่อืมมันหักลงอีหลีเด้นี่ ว่าแม่นตาลายเด้หว่างกลางนะมันหักลง ผู้ใดมานอนเถียงนาจนหักนี่ ป๊าด <laughs> เบิดแล้งจนฮอดใกล้สิยามลงนาแล้วก็เห็นเถียงหักหว่างกลาง หักหว่างกลางเลย แต่ว่าแป้นบ่อนนี้ดีเนาะ อันนี้นะบ่อนกินข้าวนะเขาเจ้าปูแผ่นใหม่บัดบ่อน นอนบัดปูแป้นบ่เรียบดีปานใดเนาะ อันนี้ก็บ่จักคือกันเนาะทุกคน แป้นเติดเนาะพี่น้องขึ้นฮอดบรรยากาศขึ้นมาแต่ดำนาเมื่อยๆแล้วก็มานั่งกินข้าวเนาะ เนี่ยพี่น้องอันนี้มันสิมีแต่ไม้กาบเนาะ ทนทานอยู่พอฮอดปีนี้ยังบ่ได้อันนั้นอยู่ นี่ล่ะบรรยากาศอยู่ทุ่งนาร้อนเด้บัดนี้นะแดด บดแล้วแต่ว่าบ่มีลม เนี่ยทุกคน แล้วอีพ่อกับอีแม่ก็สิได้ออกมานอนนาเลยเห็นพี่น้องถามว่าบ่ได้อั่นมาไถขุดนาบ่ได้ไปออกมาพี่น้องยังบ่ทันละอีพ่ออีแม่ถ้าเราออกมาไถขุด รอขนฝุ่นมามื้อเช้านี่ลัดมากับเจ้าแปรบ่ทันบ่ก็ก็ช่วงนี้มีช่อง YouTube แล้วเนาะอันบ่ก็เพิ่นก็ไปถ่ายคลิปนะพี่น้องคันบ่ได้ไปถ่ายก็คือเราเฮ็ดงานแหละถ่ายคลิปลง YouTube ก็ เพราะว่างานเราก็ต้องเฮ็ดตลอดเดะ อันนั้นสิเป็นหานเพืองเนาะ อันนี้สิเป็น บ่อนเพืองอันเก่าหมาบักตุ้ยนะพี่น้องตอนมันเกิดนะเกิดอยู่ในหั้นนะมีรูนะหั้นบัดที่มันตายแล้วอีพ่อก็มาพังในบ่อนมันเกิดเออลัดว่าเพิ่นพังในบ่อนมันเกิดแล้วก็ แล้วสำหรับคลิปนี้ล่ะก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็พี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะก็อย่าลืมเบิ่งแยงสุขภาพเนาะพี่น้องไปไสมาไสก็อย่าลืม save ตัวเองเนาะพี่น้องช่วงนี้โควิดระบาดหลายเนาะทุกคนก็เปียกขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนเนาะที่เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลัดขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเมื่อก่อนเนาะขี่รถจักรออกมาได้บ่แม่นย่างออกมาได้ออกมาหน้านะคะ <laughs> เตาก็ยังเดี๋ยวสิขึ้นไว้อยู่เตียงแล้วก็ฮุบเครื่องเมื่อเนาะพี่น้องฮุบออกไปฮุบออกมานะพี่น้องนี่แหละเราออกมาถ่ายคลิปนะเพราะว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเด้คันถ่ายอยู่เรือนก็ ก็ได้คือกันเนาะพี่น้องแต่ว่าเราอยากมากินอยู่นาแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวก็แซ่บกว่าอยู่บ้านเนาะพี่น้องไปแล้วเนาะทุกคนว่าลายยายห่างบ๊ายบาย สแปร